สะใจสองแต้มสุดท้าย ย้อนดูจังหวะ ยูฟ่าดลพร สวมบทฮีโร่พลิกเกมคว่ำเกาหลีใต้ ถือเป็นจังหวะที่เป็นไฮไลท์ของเกมเลยทีเดียวกับแต้มในช่วงท้ายเซตสี่ของ ยูฟ่า ดลพรสินโพนักตบลูกยางสาวไทยที่ทำสองแต้มสำคัญให้ทีมเอาชนะเกาหลีใต้ไปได้ สามถึงหนึ่ง เซต โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยเป็นฝ่ายออกนำ ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบแปด ซึ่งต้องการอีกเพียงแค่แต้มเดียวก็จะปิดเกมแถมดลพรขึ้นตบทัดมือของผู้เล่นเกาหลีใต้แบบเต็มๆแต่งานนี้กรรมการไม่ให้เนื่องจากมองไม่ทันแถมรายการนี้ไม่มีการ challenge ทำให้เสมอกัน ยี่สิบเก้าถึงยี่สิบเก้า งานนี้น้องยูฟ่าถึงกับทำมือว่าให้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะก่อนที่จังหวะต่อมานักตบลูกยางสาววัย ยี่สิบ ปีจะได้โอกาสขึ้นตบทำแต้มให้ทีมนำ สามสิบถึงยี่สิบเก้า ก่อนจะเดินไปเสิร์ฟเอสปิดแมตช์เอาชนะไปได้ สามสิบเอ็ดถึงยี่สิบเก้า อย่างสวยงาม แน่นอนถือเป็นการแจ้งเกิดของตัวตึงอย่าง ยูฟ่า ดลพรสินโพนักตบลูกยางสาวไทยวัยเพียง ยี่สิบ ปีที่ต้องบอกว่าทำเอาคนทั้งประเทศสุดสะใจกับจังหวะนี้กันแบบสุดๆ